เสียงตะโพนปาเป็นเพลงขึ้นสาธุการ กึกก้องกังวานไปทั่วลานประรำพิธี 10 นิ้ว
เก้าอี้ไว้แต่รถมา
ขอเก้าอี้นะครับ พอไม่พอนำเก้าอี้ของผู้ใหญ่ พร้อมยังครับ
จ้ะ พร้อมจ้ะ พร้อมจ้ะ
พร้อม หนักจึงสวยเห็นพร้อม
เดี๋ยวนะครับ ยืนไปก่อนครับ
มือขึ้นนะครับ พนมมือนะครับ คุณพ่อคุณแม่พนม ตั้งนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ ประมาทพลาดพลั้งต่อคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย และญาติพี่น้องทั้งหลาย ต่อหน้าและลับหลัง ตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี แกล้งก็ดี ไม่แกล้งก็ดี สบประมาทก็ดี ไม่สบประมาทก็ดี ด้วยกายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง ขออโหสิกัมมัง ให้แก่ข้าพเจ้า นายรัตนพงษ์ ชูชีพด้วยเถิด กราบลงสามครั้ง จากนั้นนะครับ ลูกรัตนพงษ์ไปกราบบนตักพ่อนะครับ สามครั้ง พอลูบหัวให้ลูกเลยได้ลูก
หนูค้างกันนะลูก
จากนั้นไปกราบคุณแม่ยุพิน นะครับ สิ่งใดดีนะครับ พรไหนประเสริฐ พรไหนเลิศนะครับ จงตกอยู่แก่ลูกนะครับ รัตนพงษ์ ชูชีพ ที่จะเข้าในกระร่มกาสาวพัสตร์กับคุณยายนะครับ คุณยาย คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยายนะลูก คุณยายสมหมาย ทำไมมียายก็ไม่มีแม่นะลูก กราบลงสามครั้งลูก ผู้มีอุปการะคุณนะครับ ย่ามุ่งนะครับ ต่อไปก็ปู่ตู้นะครับ ก็ญาติผู้ใหญ่นะครับ
รับยาลูก ยาก็ปูก็พอ
วันนี้ดีใจเนาะ ปูตูนะแกดีใจ ไม่มองไปแกยิ้ม <laughs> ยิ้มตลอดเนาะ หนูไปเรื่อยๆทางทิศเหนือก่อนนะลูกทางทิศเหนือก่อนทั้งหมดเลยลูก
พ่อก็ได้แล้วว่าจ่าหยดอยู่เวลา
ญาติเลยนะครับ ถ้าพอก็ลุกขึ้นนะครับไม่เป็นไรถ้าพอก็ลุกขึ้นยกมือไหว้ทั้งหมดนะครับ เอานะ มาตรงนี้มา คุณยาย มานี่มานี่คุณยายมานี่ เป็นคุณยายเนาะ คุณยายนี่โอ้นึกมาจาก ลูก
โอเคครับ
นะครับลำดับแรกนะครับก็จะกลับอาราธนานะครับพระคุณเจ้าพระคุยยายปุญญานุสรณ์นะครับกับผมนะครับจากนั้นนะครับ ก็มีทางคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย คุณแม่ว่าไงเนี่ย ครับคุณพ่อนาคเลยนะครับ ลุกขึ้นนะ เอาหนาคลุกขึ้น
ช้าๆนะครับช้าๆ
ยืนใกล้นิดหนึ่งลูก ยุพินนะลูก ครับคุณยายสมหมายนะครับ จากนั้นก็คุณย่ามุ่งคุณปู่ตู้นะครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้องปู่ตายายายนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ
เออบวชได้ถ้าเผื่ออยากได้ภาษาก็เอาเลยเด้อลูกเด้อ ช่วยคอยอยู่ เอาแม่
คุณยายนะครับลุกขึ้นได้เลยนะครับไม่เป็นไรนะครับลุกขึ้นได้เลยนะครับก็ร่วมกันนะครับตักคนนาคนะครับก็ตามคุณพ่อนาคคุณแม่ยุพินนะครับ ที่ได้ นะครับตั้งใจนะครับเอาเก้าอี้ออกเลยนะครับไม่เป็นไรนั่งไปแถวนะครับ นั่งไปแถวด้านโน้นนะครับเรียนเชิญด้านทิศ ใต้นะครับคุณมงคลคุณไกรรัตน์นะครับคุณละมุนแล้วก็ลุงจันทร์นะครับท่านอบต.ม่วยนะครับ
ครับงั้นก็เหลือไว้ผมลงเด้อ เหลือไว้ให้ผมดา วันนี้ผู้ใหญ่อย่านะนาเวทีอย่าดิ ผู้ใหญ่อย่าหยิบ ผู้ช่วยจะจัดการเอง รถคันเหลืองๆที่จอดด้านทิศตะวันออกนะครับขอบอกเลยว่าเนี่ยหามใครไปใส่เลนนะครับผมป้ายไปติดไว้แล้วเด้อก็งานก็บานงานนะ ผมป้ายติดไว้แล้วใครหามใส่เลนเด็ดขาด ก็บานงานโต๊ะด้านตะวันออกสีเหลืองๆนะ รถบนถนน แล้วน้ำมาเนาะ ไม่ต้องอะไรครับผู้ใหญ่ โรยเลยอะไรพอหมดเลยหมดแหละ แล้วน้ำหลาดเลย ยก อะไรนะ ยกกลางใจขึ้นสาธุระวังตาเจ้าของนะเด้อ จำเบาตาอีก
ในพิธีการอาบน้ำนาคขอลำดับมาได้เริ่มขึ้นแล้ว
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้า ห่วงลูกแต่หลัง เมื่อยังนอนเปล เราก็ ละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปล ไม่ห่างหันเห ไป จนไกล แต่เล็กจนโต แม่ถนอม แม่พ่ายพ้องเกิดจากรักลูกปากดวงใจ เติบโต เล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไร ไม่ใช่ใดนะเพราะค่า น้ำนม ควรคิดพินิจให้ ดี ค่า น้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมแม่ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมรวนชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้า หนักกว่าแผ่นดิน บทเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่
ไอ้ได้
ได้ลูก ไม่เป็นไร
เดี๋ยวไปเขียนเข้าไป
ให้แม่ทาได้นะ
ไล่เข้าตา
จักแพ้สาร แพ้อาร์มหัว เวลาโดนที่ว่าย้อมผมน่าจะเป็นน้ำ น้ำแดง น้ำแดง
เอาแป้งดิ ไล่เข้าตา ที่ไปกัน
เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ หนูใส่เสื้อ
ดีขึ้นนะ ก็ทำมาดีก็สำเร็จเลย ไม่ต้องพูดยาก
ฮะ
ใส่กดหาเลย
ใส่ มันหลวมไหม
ผ้าเนี่ย ได้ไหม
เอาทาง
เดี๋ยว เดี๋ยว
ใส่นี่ก่อนไหม ใส่ไหม ใส่ไหม ตอนนี้ใส่เลยนะ เทียบ
Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante.
อนุญาตห่อครับ เพราะว่าท่านเทศน์นะครับ เทศน์เสร็จแล้วก็จะนะครับ เวลา 9 นาฬิกาก็จะกราบอาราธนาพระคุณเจ้านะครับ พระอาจารย์กรกฎ พระครูสุธรรมพุทโธนะครับ ภัตตาหารถวายจตุปัจจัยนะครับ แม่ยกขึ้นก็ได้ ไม่เป็นไร
Sudinnaṃ vata me dānaṃ, āsavakkhayāvahaṃ nibbānaṃ. ถวายภัตตาหาร และจตุปัจจัย กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับซึ่งภัตตาหารและจตุปัจจัย กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และขออุทิศส่วนกุศลนี้ ไปถึงบิดามารดา ปู่ตายายาย พี่ป้าน้าอา สามีภรรยา บุตรีบุตรา ปวงเทพเทวา เจ้ากรรมนายเวร สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ นะครับ กราบลงพร้อมกันสามครั้งนะครับ สามครั้งด้วยความนอบน้อม กราบนะครับ มันคุกเข่าขึ้นเลย กราบ กราบ กราบ
ไปยืนโน่นลูก มายืนกับลูก มายืนกับลูก เอาคุณยาย ยืนเลยลูก ยืนกับลูกเลย จะได้มาถวายพระครู เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง ไปเลย เดี๋ยวรอไก่ด้วย รอไก่ด้วย หันหน้าหากล้องเดินมา
หนึ่ง สอง ครับ
เลื่อนไป เลื่อนไป ถวายตรงนี้ ถวายสำรับ สำรับลูก ตรงนี้นะไก่ ถวายปัจจัยให้พระครูเด้อ ถวาย ยกสะพานเลยลูก ไม่เป็นไร ยกสะพานเลยไก่
ยกเอาข้าวก่อนนะครับ ยกเอาข้าวก่อน จากนั้นก็สำรับนะครับ สำรับแล้วก็ปัจจัยนะครับ แล้วก็
พอ พอ ปล่อยมือ พอ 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 เลย ออกมา ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจ้าภาพเขาทำเอง ไม่ต้องคน
พอ พอ เร็ว เร็ว
ประเคนแล้วมา
ประเคนแล้ว ไม่ต้องประเคนนะ
ประเคนแล้วครับ
หมายถึงการบวชที่ประทุษร้าย ทำลายล้างพระศาสนา คือกล่าวก็คือปฏิบัตินอกรีตนอกรอย นอกทางแห่งพระธรรมพระวินัย ว่ายากสอนยาก ไม่เชื่อฟัง เรื่องชีวิตที่แท้จริง และยกระดับวิถีชีวิตให้เกิดคุณคือความสุขอย่างแท้จริง จึงถือได้ว่าการบวชเช่นนี้ก่อให้เกิดบุญกุศลตรงกับจุดมุ่งหมายของการบวช
ลุกทั้งสามลุกขึ้นนะครับ ลุกขึ้นประเคนพระคุณเจ้า ลุกขึ้นยืนนะครับ ลุกขึ้นยืน จับเลยลูก สาธุ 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 ขอนอบน้อมนะครับ กับพระคณะเจ้าภาพด้วย
กราบลงพร้อมกันสามครั้งลูก เรียบร้อยนะลูก พร้อมกันกราบ กราบนะ กราบ เดี๋ยวก่อนนะครับ อาจารย์ ผมยังหันหน้าไม่ได้ ลูกอาร์ม สามยังลูก ครับ ลูกอาร์ม น่ะ จับพร้อมกันกับลูกนะ เอาคุณยาย ได้ลูก จับด้วยกันนั่นแหละ
จับอันเดียวกัน
จับพร้อมกันนะ พร้อมกัน
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ
อ้าว ตกลงจะตื่นกันหรือไม่ตื่น นี่ก็ตี 5 60 แล้วนะ ไม่ตื่นก็แค่นี้แหละ